สถานการณ์ในเมืองเมียวดีประเทศเมียนมากำลังเผชิญกับวิกฤตการขาดแคลนน้ำมันเชื้อเพลิงอย่างรุนแรงส่งผลให้ประชาชนจำนวนมากต้องข้ามพรมแดนมายังอำเภอแม่สอดจังหวัดตากประเทศไทยเพื่อเติมน้ำมัน สาเหตุของการขาดแคลนน้ำมัน ปัญหานี้เกิดขึ้นหลังจากที่รัฐบาลไทยได้ดำเนินมาตรการตัดกระแสไฟฟ้าและระงับการส่งออกน้ำมันเชื้อเพลิงไปยังฝั่งเมียนมา เพื่อสกัดกั้นการดำเนินกิจกรรมที่ผิดกฎหมายของกลุ่มคอลเซ็นเตอร์และขบวนการสแกมเมอร์ออนไลน์ที่ตั้งอยู่ในพื้นที่ดังกล่าว ผลกระทบต่อประชาชน การขาดแคลนน้ำมันทำให้ปั๊มน้ำมันในเมียวดีหลายแห่งต้องปิดให้บริการชั่วคราวเนื่องจากไม่มีน้ำมันจำหน่ายหรือมีการจำกัดปริมาณการเติมน้ำมันต่อคันส่งผลให้ราคาน้ำมันพุ่งสูงขึ้น โดยน้ำมันดีเซลมีราคาลิตรละ หกสิบสาม บาทและเบนซินลิตรละ ห้าสิบสาม บาท ประชาชนที่มีรถยนต์จึงเลือกที่จะข้ามสะพานมิตรภาพไทยเมียนมามายังฝั่งไทยเพื่อเติมน้ำมันเนื่องจากราคาน้ำมันในฝั่งไทยยังคงถูกกว่าและมีปริมาณเพียงพออย่างไรก็ตามการข้ามแดนเพื่อเติมน้ำมันนี้จำกัดเฉพาะรถยนต์เท่านั้นส่วนรถจักรยานยนต์ไม่สามารถข้ามมาเติมน้ำมันในฝั่งไทยได้ มาตรการควบคุมและความตึงเครียด เพื่อควบคุมสถานการณ์เจ้าหน้าที่ทหารไทยได้เพิ่มความเข้มงวดในการตรวจสอบรถบรรทุกน้ำมันที่มุ่งหน้าไปยังเมียนมาและจำกัดปริมาณการเติมน้ำมันสูงสุดที่ สามหมื่น จาร์ดประมาณ สี่ร้อยแปดสิบสอง บาทต่อคัน บรรยากาศที่ปั๊มน้ำมันในเมียวดีเต็มไปด้วยความตึงเครียดประชาชนต้องต่อคิวยาวเพื่อรอเติมน้ำมันบางปั๊มต้องขอความช่วยเหลือจากทหารกะเหรี่ยงพุทธ บี จี เอฟ มาช่วยจัดระเบียบการเติมน้ำมันโดยจำกัดการเติมน้ำมันสำหรับรถจักรยานยนต์ที่ สองพันห้าร้อย จาร์ดประมาณ สี่สิบ บาทและรถยนต์ที่ ยี่สิบ ศูนย์ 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 ถึง สามสิบ ศูนย์ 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 จาร์ดประมาณ สามสองหนึ่งสี่แปดสอง บาทต่อคัน ข้อเรียกร้องจากภาคเอกชน ยังมาตินตินเมียประธานหอการค้าเมียวดีได้เรียกร้องให้รัฐบาลไทยทบทวนมาตรการดังกล่าวเนื่องจากส่งผลกระทบต่อประชาชนทั่วไปที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับกิจกรรมผิดกฎหมายพร้อมเสนอให้ทั้งสองประเทศร่วมมือกันปราบปรามกลุ่มคอลเซ็นเตอร์อย่างตรงจุดเพื่อไม่ให้กระทบต่อความเป็นอยู่ของประชาชนในพื้นที่ชายแดน สรุป วิกฤตการขาดแคลนน้ำมันในเมียวดีเป็นปัญหาที่ซับซ้อนซึ่งเกิดจากมาตรการของรัฐบาลไทยที่มุ่งหวังจะสกัดกั้นกิจกรรมผิดกฎหมายอย่างไรก็ตามมาตรการเหล่านี้ได้ส่งผลกระทบโดยตรงต่อประชาชนทั่วไปในเมียวดีการแก้ไขปัญหานี้จำเป็นต้องอาศัยความร่วมมือระหว่างรัฐบาลไทยและเมียนมาเพื่อหามาตรการที่เหมาะสมและไม่กระทบต่อความเป็นอยู่ของประชาชนในพื้นที่ชายแดน